วันนี้ก็จะมาจับฉลากนะคะ
ไอ้นี่จิ้งจอก
คนเดียวนะหนึ่งรางวัลนะ
ไอ้นี่จิ้งจอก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 
อันนี้มีน้องให้มีน้องวาดรูปให้นะน่ารักมาก
ไอ้นี่จิ้งจอก
ไม่สนใจคนบางคนนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนติดตาม108คนนะ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณมากๆเลย
ไอ้นี่ทำไมเป็นจอมเบื้องด้วยเหรอ
เจ๊เจ๊หุบปาก ถ้าได้ยินเสียงหมูหมากาไก่อย่าไปสนใจนะคะ ก็ นะคะ ก็นี่นะคะอย่าไปสนใจเสียงหมูหมากาไก่นะคะ บอกไปแล้ว ก็มีคนเล่นเยอะเวอร์มาเรามาจับกันหนึ่งสองสามเอาละเอาใหม่ เราจะเลื่อนขึ้นกับเลื่อนลงนะคะ ทั้งหมดหลาย ๆ รอบ ให้มันมึนหัว มันจะได้จับได้ แล้วเมื่อไหร่จะได้จับวะอีกรอบหนึ่งนะ จริง ๆ น่าจะมีสองรางวัลแต่ขอรางวัลเดียวเนาะ ขอโทษสำหรับคน โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้หมดทุกคนวะนี่ปุ๊บสองคนเนี้ยเราจับได้แล้วเราจับอันนี้แล้วไปปุ๊บแบบมันเลื่อนเงี้ย งั้นเอาพี่เบลละกันนะคะ ก็เดี๋ยวต้องเจียวละกันนะ ก็พี่เบลนะ เดี๋ยวเราจะ mark ไว้เลยพี่เบล ส่วนน้องปิ่นเราจะส่งของไปให้เนาะที่เราสัญญากันไว้นะ ก็มีสองอย่างนะสองคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ